สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokemon World นะคะ จริงๆเกมนี้มีหลากหลายชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น pokeverse world pokeverse world หรือ Monster Gym นะคะ แล้วแต่จะเรียกแล้วกันเนาะแต่พี่สะดวกเรียก Pokemon World นะคะ มันเรียกง่ายดีเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาบอกว่าจะเล่นแบบจริงจังแล้วสำหรับเกมนี้เนาะเนื่องจากว่าตอนที่ stream สอง สัปดาห์ก่อนนะคะ stream เกมนี้ไปครั้งแรกในการ stream นะเคยบอกใน stream นั้นว่าถ้าถึงร้อยไลค์เนี่ยจะกลับมาเล่นเกมนี้แบบจริงจังนะคะอ่า stream ไลค์นั้นก็ถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปด ไลค์นะคะหนึ่งร้อยแปด ไลค์ถือว่าเยอะมากๆนะก็ขอบคุณด้วยนะคะ ก็เลยกลับมาเล่นแบบจริงจังเพราะว่าตามที่เคยบอกไว้ว่าเฮ้ยถ้าถึงร้อยไลค์เมื่อไหร่เนี่ยจะกลับมาเล่นจริงจังนะก็เลยปรากฏว่าถึงแล้วนะคะ ก็กลับมาเล่นจริงจังนะสำหรับเกม Pokemon World นะคะ แล้วแต่จะเรียกนะ มีหลากหลายชื่อนะสำหรับเกมนี้เนาะก็สำหรับเซิร์ฟที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่งหกสอง นะคะ ถ้าใครอยากตามเข้ามาเล่นเนี่ยก็เข้ามาได้นะสำหรับเซิร์ฟหนึ่งหกสอง นั่นเองนะคะ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลดเกมนี้มาเล่นเนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปเลยนะ มีเฉพาะของ Android นะทุกคน iOS เนี่ยหาลิงก์ดาวน์โหลดไม่เจอจริงๆนะต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นพิเศษนะเราจะมาแจกโค้ดกันด้วยนะสำหรับใครที่เริ่มเล่นแรกๆ ยังไม่เคยใส่โค้ดเนี่ยก็ไปใส่กันได้นะก็จะมีทั้งเพชรทองแล้วก็เศษโปเกมอนในการเอามาปั้นเอามาเล่นในอ่าลงด่านต่างๆ มีโปเกมอนให้เล่นสำหรับ สอง ตัวนะคะ โค้ดในนี้มีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะแล้วก็มีเหรียญสุ่มด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนใส่โค้ดด้วย แล้วก็เอาโค้ดมาแจกด้วยทั้งหมด หก โค้ดนะทุกคนจริงๆ โดยรวมเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด แปด โค้ดด้วยกันนะคะ แต่ว่าโค้ดอีก สอง โค้ดเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะน่าจะหมดเขตนะคะ หมดเขตหรือจำนวนจำกัดนี่แหละนะใส่แล้วมันไม่ได้ของรางวัลเนาะก็เลยเหลือแค่ประมาณ หก โค้ดนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยนะ วิธีการใส่โค้ดก็ง่ายเลยกดมาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บอ่าแล้วก็เลื่อนมาอันที่สองนะคะ กดเลือกอันที่สองคำว่าโค้ดตรงนี้เนาะแล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะคะ ตรงช่องว่างๆตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยปุ๊บก็สามารถใส่โค้ดตามนี้ได้เลยนะใครไม่ทันเนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ค่อยเอาไปใส่ได้นะ มีอยู่ทั้งหมด หก โค้ดด้วยกันนะทุกคนก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะคะอ่าโค้ดแรกก็ตามนี้เลยนะ แล้วก็กดตกลงปุ๊บแล้วก็กด exchange ได้เลยนะคะ อันนี้พี่เคยใส่แล้วมันก็เลยไม่ขึ้นแบบว่าให้ส่งไปในอีเมลเนาะสำหรับโค้ดที่สองนะคะ โค้ดที่สองก็ตามนี้เลยนะ แล้วก็กดเหมือนเดิมก็คือกดตกลงแล้วกด exchange ได้เลยนะคะอ่าเรามาดูโค้ดที่สามกันเลยนะสำหรับโค้ดที่สามก็โค้ดนี้เลยนะคะ Diamond แปดแปดแปดนั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้เลยนะก็กดเหมือนเดิมเลย กดตกลงแล้วก็กด exchange นะคะอ่าก็กดแบบนี้เรื่อยๆนะ จนครบหกโค้ดด้วยกันนะคะ ทุกคนมาอ่าเดี๋ยวเรามาดูโค้ดที่สี่กันเลยนะสำหรับโค้ดที่สี่ก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะอ่ากด exchange ไปได้เลยนะ โค้ดที่สี่เรามาดูโค้ดที่ห้ากันเลยนะทุกคนสำหรับโค้ดที่ห้าก็โค้ดนี้เลยนะสองโค้ดสุดท้ายเนี่ยโค้ดที่ห้ากับโค้ดที่หกเนี่ยจะเป็นโค้ดเศษโปเกมอนนะคะ สามารถเอาไป แล้วก็เรียก pokemon มาได้นะคะอ่าโค้ดที่ ห้า ก็จะเป็นโค้ดเศษ pokemon นั่นเองนะคะ ก็สามารถกดรับได้เลยกด exchange ได้เลยนะมาดูโค้ดสุดท้ายกันนะทุกคนสำหรับโค้ดสุดท้ายโค้ดที่หกนะคะ ก็เป็นโค้ดเศษ pokemon ก็เรียก pokemon มาได้นะ ก็จะเป็นโค้ดที่ ห้า จะเป็นอ่าไคริวนะคะ แล้วก็โค้ดที่หกเนี่ยจะเป็นกาเบียสนั่นเองนะคะ ก็กดตกลงแล้วก็กด exchange ได้เลยนะคะสำหรับใครที่กรอกโค้ดเสร็จเรียบร้อยตามคลิปที่ทำให้นะทำให้ดูเนาะใส่โค้ดครบหมดแล้วนะคะ กดกากบาทตรงนี้ปุ๊บแล้วก็โค้ดเนี่ยทั้งหมดของรางวัลทั้งหมดเนี่ยเราจะไปรับจากตรงไหนก็กดมาที่ช่องแชทด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ อันที่สองนะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลื่อนมาที่เมลนะคะ เห็นไหมเมลอันที่สามนะคะ กดเข้ามาปุ๊บอ่าก็สามารถกดรับได้เลยนะคะกด list all ตรงนี้ก็ได้รับทั้งหมดเลยเนาะก็จะมีหกโค้ดนะคะที่เราใส่ไปนั่นเองโค้ดแรกก็จะเป็นเพชรอ่ามีทั้งเพชรแล้วก็เหรียญทองนะคะ มีทองแล้วก็เหรียญสุ่มนะ นี่เป็นเศษของกาเบียสเห็นไหมสี่สิบเศษก็จะได้ pokemon หนึ่งตัวกาเบียสหนึ่งตัวนั่นเองเนาะเนี่ยก็จะเป็นเหรียญสุ่มนะคะ อันที่สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นไคริวนะคะ เศษไคริวนั่นเองนะก็สามารถกดรับตรงนี้กด list all ตรงนี้ก็รับทั้งหมดได้เลยนะคะสำหรับ pokemon เศษ pokemon ที่เรากดรับไปเมื่อกี้นะคะ ก็มีทั้งไคริวแล้วก็กาเบียสเนาะแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนกดเรียกเป็นตัวได้ยังไงนะคะ กดมาที่ bag ตรงกระเป๋าตรงนี้นะคะอ่า backpack ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดมาที่เศษอันที่สามเลยนะคะ กดมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็สามารถกดตัวกาเบียสกับไคริวได้เลย ถ้าครบนะ หรือ pokemon ตัวอื่นถ้าเราครบเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถกดออกมาได้เลยนะคะ กดตรงเศษตรงที่มันครบออกมาได้เนาะ อันนี้กดรับไปแล้วนะคะ รับไปแล้วนะ ก็เลยไม่ขึ้นให้ดูเนาะ ก็จะมีทั้งกาเบียสแล้วก็ไคริวนะคะ ที่ได้มานั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจกโค้ดแล้วก็เซิร์ฟที่จะเล่นแบบจริงจังนะคะ ก็คือเซิร์ฟหนึ่งหกสอง ถ้าใครจะตามมาเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะ หนึ่งหกสอง นะ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนะคะ มีเฉพาะของ Android เท่านั้น iOS ไม่มีนะคะ หาไม่เจอจริงๆเนาะสำหรับนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าชอบนี้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ